สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนเกษตรทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นำ้ยืนฟาร์มนะครับก็สิพามาทำความสะอาดบ่อแบบง่ายๆนะครับผม หนึ่งบ่อหนึ่งบ่ถึงหาที่แน่นอนนะครับผม อ่าอันนี้ผมไทยผู้เดียวนะครับผมก็เลยต้องกวาดออกก่อนนะครับ อ่าผมก็กวาด ขี้มันออกนะครับผมบ่ต้องล้างนะครับพี่น้องบ่ต้องล้าง กวาดขี้มันออกให้เบิดนะครับถ้ามันบ่เหม็นหลายนะครับ ซึ่งมันบ่เหม็นหลายอยู่แล้วครับเพราะว่า อ่าเฮามีการฉีด อี เอ็ม อยู่ตลอดอยู่แล้วอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้วนะครับผม นะครับเฮากวาดขี้กวาดหยังมันออกแล้วเรียบร้อยจังซี่นะครับเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปล้างมันครับผมมันล้างมันก็บ่เซาเหม็นนะครับนี่ครับผมน้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนนะครับแล้วก็ อ่า อี เอ็ม หนึ่งแก้วนะครับ ผสมกับน้ำให้เต็มนะครับผม นะครับอันอันนี้เป็นด่านเก่านะครับผมแต่ว่าก็ใส่ได้อยู่นะครับผสมกับน้ำนะครับ อ่าโยกเลยครับ ปึ๊บฉีดครับผม ฉีดลงไปให้ทั่วบ่อนะครับ ไม่ต้องฉีดหลายนะครับเอาแค่มันทั่วบ่อนะครับ ครับผม มันจะหอมนะครับจะหอม อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เนี่ยมันจะไม่กลิ่นหอมอยู่แล้วมันหอมกากน้ำตาลนะครับผม แล้วก็ อ่า มันก็จะเห็นบ่อเขาเนี่ย ขาเชื้อขาหยานะครับมันเป็นจุลินทรีย์นะครับผม อี เอ็ม นะครับผม อ่าเราหว่านทรายลงไปเลยครับประมาณ สามสี่ กำมือครับพี่น้อง ง่ายๆนะครับ ครับพี่น้องเทคนิคง่ายๆไม่ต้องเรียนให้มันยากครับ ทุกอย่างต้องง่ายครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับผมจบแล้วครับการทำความสะอาดบ่อ นะครับเขาก็ง่ายหนูขึ้นมานะครับ อันนี้ <coughs> อ่ะนี่ครับผมลงบ่อใหม่ครับพี่น้องอีกยี่สิบบ่อนะครับผม นี่ครับ ผมก็สิต่อเทือมนี่ออกมาครับเดี๋ยวหาทุนจักหน่อยก่อนใส่สแลนไปก่อนครับเพราะว่ามันเบิดฝนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหนูนะครับ งามๆครับ อันนี้เป็นสายพัฒนานะครับผมเบิ่งดูเขาครับยังบยานนุ่มเลยครับนี่ นะครับผมนี่ครับ สุดๆไปลูกไปไปลงบ่อไหมไปลงบ้านไหมลูกมาพี่มาพี่ อันนี้เร็วนะ นี่ครับนี่ครับสายพัฒนาจากนำ้ยืนฟาร์มนะครับ ใหญ่นะครับเงาใหญ่ เงากว่าแขนผมอีกนะครับ <laughs> ครับผม อาหาร ถ้วยอาหารเก่าเขานะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับผม มาลูกมา ใช้มือเดียวนะครับ ไปไปเขาที่ อ่ะ เขาที่ค่อนข้างที่จะเชื่องนะครับผม ครับไปลงไปลูกลงไป เอาลูกเขามาที่นี่ครับ ที่จริงจับไปทีละสองหางเลยนะครับ <laughs> หนึ่งครับลูกเขาครับงามแห้งนะครับ ขนาดมันยานมนะครับพี่น้องเบิ่งเลยครับตึ๊บเลย นี่ว่าที่พ่อพันธุ์เนี่ยทึ่งยาวทึ่งใหญ่นะครับผม เบิ่งครับ ไปลูกไป มองหันตัวผู้หนึ่งโตนะครับ ตัวนี้เป็นโตหยังนี่เป็นตัวเมียครับพี่น้องนี่ครับ ตัวเมียนะครับ นี่ครับหนูจากนำ้ยืนฟาร์มประมาณนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับผมผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง มันนี่ลูก บ่ต้องให้มันยุ่งยากครับนี่ก็เมียอีกแล้วครับหนูจากนำ้ยืนฟาร์มนี่ตัวเมียสิหลายกว่าตัวผู้ แทบจะทุกคอกนะครับผม เพราะฉะนั้นนำ้ยืนฟาร์มถึงบ่ขาดตัวเมียนะครับ อีกอย่างหนึ่งนำ้ยืนฟาร์มบ่ได้ใส่สองตัวหนึ่งนะครับผมใส่หนึ่งตัวหนึ่งมันสิได้บ่ขาดนะครับเอาเมียอีกแล้วพี่น้องมึงเนี่ย ตัวเดียวตัวผู้ตัวเดียวตัวเมียสามล่ะโอ้ยสุดยอดเลย นะครับตัวสุดท้ายก็ ย่านเป็นเมียอีกอยู่ นะลุ้นกันครับ น่ะ <laughs> ตัวเมียครับพี่น้อง <laughs> ได้ตัวผู้ตัวเดียวครับตัวเมียสี่ตัวพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับงามนะครับเบิ่งครับ สุดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่เวลาเข้าทำความสะอาดบ่อสิ อ่าหนูเฮามันก็จะสดชื่นนะครับผม ทำความสะอาดบ่อจังไหนบ่ได้ล้างนะครับกวาดออกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บกวาดออกแล้วปั๊บ ฉีดลงไปเลยครับเนี่ยฉีดแค่ให้มันทั่วแค่นั้นนะครับ เรียบร้อยครับทำความสะอาดเอาทรายลงนะครับแค่นี้มันก็สะอาดนะครับ นี่ครับ เวลาเพิ่นมาเบิ่งมันก็งามนะครับผมเทิงสะอาดเทิงง่าย แล้วเฮาสิไปเฮ็ดให้มันยากให้หยังแม่นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งได้เลยครับถ้ามันสกปรกอีหลีเฮาก็จัง เอาอ่าฟางลงแล้วก็เผานะครับผม อ่าส่วนมากสิเป็นบ่อขุนนะครับถ้าบ่อจังซี่มันสิบ่ค่อยสกปรกนะครับ เบิ่งครับพี่น้องนั่น นั่น บ่เกรงใจกูเลยมึง <laughs> สิไล่เสื่องเสยนะครับแต่มันเสื่องติดแล้วครับมันท้องแล้วตัวเมียนะครับท้องแล้ว นะครับมันเสื่องติดแล้วนะครับ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เบิ่งครับพี่น้อง บ่เกรงใจคนเบิ่งเลย นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับโอเคครับพี่น้องกัน เอานั่นนั่น นั่นนั่นโอ้ยเรียบร้อย นั่นพี่น้องเบิ่งที่ละ นี่แหละครับการทำความสะอาดบ่อใหม่ <laughs> มันกินใหม่มันก็คึกนะครับเรียบร้อยแล้วครับดอกหนึ่ง ขนาดเครื่องติดแล้วด้วยครับเนี่ย <laughs> โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
มาเบิ่งจังซี่นะครับ นี่ข้อดีของการบ่แยกคลอดมันก็มีนะครับ บางครั้ง ลูกบ่ทันได้หย่านมมันออกมาอีกแล้วครับพี่น้องเบิ่งนะครับ
อืม
นะเบิ่งได้เลยนะครับ
เอาสองรุ่นเลยตัวนั้น
แม่นครับผมซึ่ง หนูนี่ออกลูกได้ประมาณมื้อสองมื้อนี่มันสามารถผสมพันธุ์ต่อได้เลย
เอาแม่นบ่
แล้วมันท้องแค่ยี่สิบห้าวันเท่านั้น
แสดงว่าเดือนหนึ่งออกลูกเทื่อหนึ่ง
กะแล้วแต่ช่วงครับผม
บ่
แม่นครับกะเฉลี่ยแล้วคือถ้าเฮาบ่แยกคลอดแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเฮาพร้อมคันเฮาดูแลเขาดี
โอ้โอ้โอ้ จ้ะ
นะครับผม มันก็สิอยู่ประมาณ สามเดือนสองคอกสี่เดือนสองคอกประมาณนั้น
โอ้โอ้ประมาณนั้นเนาะ
หรือว่าบางแม่อาจสิเดือนสุดเดือนมีคือกันนี่คือจังสีบ่
อืม
นี่ครับ มันออกคอกแรกออกวันที่สิบสี่เดือนเก้า คอกที่สองออกวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเห็นไหมครับ
โอ
ยี่สิบเจ็ดวันมันออกแล้ว
้
นับจากมือที่มันออกคอกแรกยี่สิบเจ็ดมือมันออกแล้วนี่ก็แสดงว่ามันคลอดได้สองมือมันเสื่องเลยหนูท้องยี่สิบห้าวัน
เออเออ <laughs> โอ้
นี่ครับผมเทคนิค
ไวไฟอยู่เนาะ
นะครับเบิ้งขี่มันที่แหละครับพี่น้อง
<laughs> บ่ได้อยู่ไฟเลย <laughs> โอ้เข้าท่าแฮง
ขี่หนูสามคอกผมได้กระสอบหนึ่งแล้วครับ
อืม
นี่เบิ้งเลยครับ
กระสอบหนึ่งก็ห้าสิบบาทบ่
แม่นครับผมห้าสิบบาทครับ
ราคาราคาขายพี่น้อง
ห้าสิบบาทนี่บ่